ตอนที่หนึ่งของถวายจากศรัทธา วัดป่าแสงธรรมตั้งอยู่ในอำเภอหานไกล เงียบสงบร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ล้อมรอบ ผู้คนในละแวกใกล้เคียงต่างเคารพศรัทธา ในพระธรรมวินัยของพระในวัดนี้เป็นอย่างมาก แม้จะไม่ใช่วัดใหญ่โต แต่ก็มักมีญาติโยมนำข้าวของมาถวายอยู่เสมอ รวมถึงของล้ำค่าทางจิตใจที่อยากถวายไว้ให้เป็นกุศลสูงสุด เช้าวันหนึ่ง มีรถกระบะคันหนึ่งจอดหน้าศาลาไม้เก่า ผู้ชายวัยกลางคนในชุดขาวก้าวลงจากรถ เขาอุ้มกล่องไม้แกะสลักลวดลายงดงามใบหนึ่งเข้ามาหาเจ้าอาวาส ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความปลาบปลื้ม น้ำเสียงสั่นด้วยความตื่นเต้น กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ผมนำของสำคัญมาถวายวัดครับ อธิโลอาจารย์พรหมท่านเป็นพระเกจิที่ผู้คนนับถือมากทางภาคกลาง ผมได้มาจากผู้ใกล้ชิดท่าน และอยากให้วัดนี้เก็บไว้บูชาเพื่อสิริมงคล เจ้าอาวาสพินิจพิจารณากล่องอัฐิอย่างเงียบๆ ก่อนจะพยักหน้ารับด้วยความเกรงใจ เขารู้จักชื่อหลวงอาจารย์พรหมผ่านคำบอกเล่ามาบ้างว่า เคยเป็นพระสายปฏิบัติจริงจัง แม้ไม่เคยรู้จักส่วนตัว